เสื้อยืดขวด PET มีจุดเด่นและข้อดีอย่างไรบ้างเนี่ยครับสำหรับจุดเด่นคือการเป็นนวัตกรรมใหม่ ในการนำขวดพลาสติกรีไซเคิลมาผลิตเป็นเสื้อผ้าได้อย่างปลอดภัย และสามารถช่วยลดปริมาณขยะของโลกได้นะครับ สิ่งทอจากขวดพลาสติกอย่างโพลีเอสเตอร์ครับซึ่งได้รับความนิยมมาก ในการนำมาเป็นผลิตสิ่งทอนะครับทั้งนี้โพลีเอสเตอร์เส้นใยที่มีความแข็งแรงทนทานต้านเกิดความริ้วรอยนะครับทำให้เสื้อยืดรีไซเคิลเหมาะสำหรับในการใช้สภาพแวดล้อมทุกสภาพนะครับที่หนักแน่นหรือต้องการความทนทานและมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าเส้นใยธรรมชาตินะครับสำหรับเสื้อผ้าทางเรานะครับรับผลิตและจำหน่ายและสกรีนนะครับท่านที่สนใจงานผลิตกับทางเรานะครับบริษัทที่รับผลิตเสื้อยืด DG และเสื้อยืดจากขวดพลาสติกอันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบการันตีด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า 30 ปีอยากได้เสื้อองค์กร เสื้อบริษัท เสื้อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมร้านเรามีความเชี่ยวชาญนะครับโดยเฉพาะการสกรีนผ่านเครื่อง Direct to Garment ซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษาส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ